โรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับ ดูนะครับ ทรงโรนัลโด อาร์ ไนน์ เป็นนักบอลที่เตะ ชิงแชมป์ยูโรอยู่ตอนนี้เนาะ โรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ ครับผมตัดให้ดูแบบง่ายๆครับโรนัลโด อาร์ ไนน์ ซึ่งมันห่างหายจากวงการไปเมื่อนานแล้วผมเคยทำ ตอนนี้มีคนมาตัดเขาก็มาจากนู่นแหละครับประเทศ บราซิลครับเนาะ มาจากประเทศบราซิลพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดหรอก ไม่พูดดีกว่า ตัดทรงโรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับ ผมก็จะทำให้ดูแบบนี้แหละครับการวิธีการแบ่งผมก็คือ โรนัลโด อาร์ ไนน์ นี่เขาจะเอาหางคิ้ว แล้วก็หางคิ้วขึ้นไป แล้วก็โค้งอย่างนี้ โค้งมาอย่างนี้ คนมาตัดนี่ก็อายุพอสมควรอยู่แต่ก็หล่อครับยังไม่มีเมียหรือว่ามีแล้วครับยังไม่มีหรอกเนาะ หรือว่ามีแล้วก็ไม่บอกหรอกเพราะกลัวเนาะ ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่ทรงโรนัลโด อาร์ ไนน์ ครับ ซึ่งพัฒนาการมาโดยใช้เบอร์สองเป็นตัวบังคับ เบอร์สามเป็นตัวตัดด้านบนไว้ เพื่อที่จะไม่ให้มันโล้นขาวจนเกินไป เขาสั่งให้ผมทำอย่างนี้ผมก็ต้องทำครับคือโรนัลโด อาร์ ไนน์ ตัดด้านข้างเนี่ยให้เกลี้ยงเลยครับเนี่ย ดูวิธีตัดปื๊ด แล้วตรงข้างเนี่ยเดี๋ยวค่อยก็มาปรับเบอร์หนึ่งอีกทีนึง ตอนนี้ใช้เบอร์สามไถทั้งหัวเพราะด้านหน้ามันจะเป็น โรนัลโด ครับ ผมก็ใช้ปัตเตอร์เลียนอย่างดีเลยครับปัตเตอร์เลียนของซูเปอร์วีครับนี่ตัวนี้ อาจารย์ใหญ่กรุงเทพ เป็นคน มอบให้ผมวันที่มาถ่ายทำเรื่อง การ แย่งลูกค้ากันกับท่านอาจารย์ใหญ่นั่นแหละครับผมก็เลยเอาปัตเตอร์เลียนมาลองตัดให้ดู แล้วก็มีผ้าคลุมดู อะไร ดองโก้ผืนหนึ่งแล้วก็มีใบมีดโกนดองโก้ครับ ผมก็จะขอบคุณอาจารย์ใหญ่แล้วก็โฆษณาให้บริษัทดองโก้นะคมปัตเตอร์เลียนก็คม หวีก็คม ตัดได้เฉียบดี ครับ เพราะนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยสั่งซื้อทางอาจารย์ใหญ่นั่นแหละครับ ผมก็ขอบคุณท่านอย่างมาก ท่านมีน้ำใจไมตรีต่อผมมากครับท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านเอาปัตเตอร์เลียนมามอบให้นี่แหละตัวนี้แหละครับตัวที่ผมตัด ครับ ตัวที่ผมกำลังตัดอยู่นี่แหละคมมากเลยครับคมจริงๆคมเยี่ยมเยี่ยมเลยดูตัวผมตัด ผมใช้ตัดมือเดียวก็ตัดได้คมคมคมของมัน ของอาจารย์ใหญ่แกหนึ่งพันของผมแค่พันเดียวของแกพันห้าอะไรของแกก็คุยแข่งผมอยู่นั่นแหละ อาจารย์ใหญ่แกมาตัดแข่งแย่งลูกค้ากับผมอยู่ ผมก็เลยตัดให้ดูเลยว่าปัตเตอร์เลียนมันคมจริงๆครับ นี่ดูนะครับ ผมจะว่าโฆษณาก็ใช่จะว่าเชียร์ก็ใช่แต่ท่านก็กดไลค์กดแชร์สั่งซื้อเอาครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณ สองพัน บาทรวมทั้งชุดผ้าคลุม ครับท่านอาจารย์ใหญ่ครับ ผมโฆษณาให้นะครับสั่งซื้อกับท่านอาจารย์ใหญ่ทาง ทางกรุงเทพนู่นแหละครับ งูดินประมูลสีก็ได้ วันชัย ชั้นแน่นก็ได้ กันงาช่างหล่อก็ได้โทรมาศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้าแหละครับเบอร์โทรอาจารย์อ้อนครับ นี่ครับทรงโรนัลโดอาร์ไนน์ครับเนี่ย ซึ่งตัด ตัดเป็น วีรองเบอร์สอง แล้วก็ดูทรงครับ โอ้คือเงยหน้าขึ้นนิดนึงครับนี่ โรนัลโดอาร์ไนน์เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้มากึบอีกหน่อยหนึ่งนะครับตัวเล็กตัวกึบเนี่ย ครับ ตัดให้ดูสวยๆเลยนี่คือทรงโรนัลโดอาร์ไนน์ ปึ๊บผมกึบให้ดูด้วยนี่ นี่ ใช้ตัวกึบนี่ของของเคมายนะครับเนี่ย คมมากเหมือนกันต้าบาร์เบอร์เป็นคนมอบให้ผม ผมก็แล้วแต่ใครจะมีใจศรัทธาแหละครับช่วยให้มาผมก็ช่วย บอกกล่าวชาวเน็ตชาวอินเทอร์เน็ต หรือว่าไอดอลของผมนี่ช่วยเลยนะครับใครจะซื้อก็สั่งได้เลยครับตามโค้ดไลน์ ของอาจารย์ใหญ่ ของต้าบาร์เบอร์ครับ ผมโฆษณาให้แต่ผมไม่เอาอะไรเขาหรอกเขามอบให้ก็ช่วยเขาไป ครับนี่แหละครับทรงโรนัลโดอาร์ไนน์ ครับขอบคุณมากครับชาวเน็ตครับ จุดไลค์กดแชร์กดหัวใจสับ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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ